สวัสดีจ้า มื้อนี้เมพามาเบิ่งตลาดสดโคกกลอยจ้า เฮามาเริ่มที่เบิ่งกุ้งจ้า กุ้งกะหลายไซส์หลายขนาดหลายราคากันเลยเด้อจ้า แบบสดๆ กันเลย อยากกินไซส์ใดราคาใดเลือกได้เลย เห็นแบบนี้อยากกินบ่จ้า แล้วก็มาเบิ่ง
ปูม้ามื้อนี้มี
สองไซส์ค่ะทุกคน มีโล 300 กับโล 350 จ้า สดๆ กันเลย ต่อมาก็มาเบิ่งปลาตัวใหญ่จ้า จักว่าชื่อหยังล่ะค่ะพี่น้อง ปลาสดๆ ก็มีหลากหลายนะคะทุกคน ปลาหางแข็งเอาไปนึ่งไปย่างก็แซ่บจ้า ส่วนอันนี้บ่ค่อยสดปานใดจ้า เมเบิ่งแล้วเนาะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นปลาหยังเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีแต่โตงามๆ เลยจ้า แต่ก็บ่หลายปานใดจ้า ราคาก็ตามไซส์ตามขนาดโตคือกันกับกุ้งหั่นล่ะจ้า เฮาสามารถเลือกได้เลยจ้าว่าเฮาสิใช้ขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อเลยจ้า ย่างมาเห็นหอยจุ๊บแจงค่ะทุกคน สดๆ กันเลย เบิ่งเนื้อส้มๆ ไต่ยุ่ย
ส่วนมากเขาเจ้าเอาไปแกงกะทิ
จ้า แต่สำหรับตัวหนูบ่มักค่ะ หนูมีความรู้สึกว่าเวลาแกงแล้วก็กินมันเป็นเมือกๆ แหมจ้า บ่
แต่สำหรับผู้เพิ่นกิน
เพิ่นก็ว่าแซ่บหั่นล่ะค่ะ กิโลกะ 170 บาทจ้า มื้อนี้เห็นงามๆ สดๆ พี่น้องก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งจ้า เบิ่งดีล่ะจ้า นี่ เนื้อส้มๆ ไต่ย่อมๆ เงียมๆ อยู่จ้า อย่างที่เขาเจ้าว่าเนาะค่ะ ของใดแซ่บแล้วแต่ผู้มัก อันนี้ก็ปลาโตบักใหญ่เลยค่ะทุกคน
เวลาเพิ่นขายเพิ่นก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนขายจ้า
จ้า เพราะว่าส่วนมากคนเขาก็บ่ได้ซื้อทั้งโตนะจ้า แบบครอบครัวน้อยๆ เพิ่นก็สิแบบว่าบ้องๆ เป็นบ้องๆ ขายเอาค่ะ ก็สิมีร้านอาหารล่ะค่ะ เพิ่นเอาเป็นโตเนาะ ส่วนย่างมาทางนี้ก็เห็นโหระพาล่ะค่ะพี่น้อง ว่าสิบ่ซื้อแล้วจ้า เห็นมันงามก็เลยจัดเอาจ้า ดูเบิ่งแน่จ้า นี่มีแต่ใบใหญ่ๆ ใบงามๆ พี่น้องกินมันละเตะดัง ก็อยากกินก้อยกินลาบเลยจ้า ปกติก็มีใช้อยู่ค่ะอยู่ร้านนะคะ แต่ว่ากะมื้อนี้บ่ทันได้อุดหนุนป้าเพิ่นอยู่จ้า ก็เลยอุดหนุนป้าเพิ่นจ้า เอาสองมัด เพิ่นละบอกว่าอย่าถ่ายกล้องให้ถืกเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นบ่งาม แต่ตอนนั้นเต็มคาราเบลเต็มหน้าจอแล้วจ้า ว่าสิบ่อุดหนุนก็ได้อุดหนุนเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะค่ะ กะต้องมีสักอย่างหนึ่งล่ะค่ะ ได้ซื้อนำป้าเพิ่นเนาะจ้า พี่ก็จัดไปสองมัด จ่ายเงินเรียบร้อยจ้า ต่อมาก็มาเลือกผักชีจ้า ผักหอมป้อมบ้านเฮาหรือเปล่า เอากะสิเลือกเอารากใหญ่ๆ
แล้วก็เลือกต้นหอม
บ่ค่อยงามปานใดจ้า มื้อนี้ร้านนี้ แต่ว่าร้านอื่นมีงามอยู่จ้า แต่ว่าอยากอุดหนุนเพราะน้องเพิ่นเนาะจ้า เลือกไปเลือกมา จับวางจับวางก็ได้อันเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง แบบว่ามาอุดหนุนน้องเพิ่นซุมื้อ คันสิบ่อุดหนุนสักมื้อก็ขาดบ่ได้ค่ะ ใจสิขาด เหลือโตนเพิ่นจ้า ก็นี่ล่ะค่ะ ได้แบบนี้จ้า จับวางจับวางได้อันเก่าอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง ได้แล้วจ้า ต่อมาก็ว่าสิมาเอาผักกาดขาว แต่ก็นึกได้จ้าว่ามีใช้อยู่ ก็เลยเอากะหล่ำปลีแทนจ้า หัวใหญ่ๆ กันเลยค่ะ เลือกไปก็ได้หัวหนึ่งค่ะ หัวใหญ่ๆ แน่นๆ กรอบๆ เลยจ้า เลือกกะหล่ำเสร็จแล้วก็มาเบิ่งข้าวโพดต่อจ้า ก็สิสุดท้ายคลิปละจ้า สำหรับคลิปนี้เมย์ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าเมย์จะมารีวิวให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ ว่าในตลาดมีอิหยังน่าสนใจแน่ ถ้าบ่เร่งรีบจนเกินไป เดี๋ยวเมย์มาถ่ายคลิปให้เบิ่งแบบนี้อีกเด้อจ้า เมย์ก็กราบขอบพระคุณผู้ติดตามและรับชม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ